บ้านใหม่ศรรามเทพพิทักษ์หนุ่มศรรามเผยบ้านเทพพิทักษ์หลังใหม่ คุณพ่อสุดหล่อซื้อบ้านให้กับลูกสาวน้องวีจี นับวันก็ยิ่งดูเป็นคุณพ่อลุคอบอุ่น ศรรามเทพพิทักษ์คุณพ่อของน้องวีจี ลูกสาวตัวน้อยที่ตอนนี้กำลังน่ารักขึ้นเรื่อยๆ คู่พ่อลูกน่ารักตัวติดกันมาก ลูกสาวก็มีพัฒนาการใหม่ๆมาให้คนเป็นพ่อได้ชื่นใจอยู่เรื่อยๆ และภาพล่าสุดที่ศรรามออกมาโพสต์รูปคู่กับน้องวีจีก็ทำให้รู้ว่าครอบครัวเทพพิทักษ์นั้นซื้อบ้านหลังใหม่แล้ว แฟนคลับต่างก็แสดงความยินดีกับครอบครัวที่เพิ่งซื้อบ้านและได้ขยายครอบครัวให้มีพื้นที่สร้างความสุขกันมากขึ้น แฟนๆแทนที่จะเห็นภาพก็อวยพร ขอให้บ้านนี้อยู่กันเฮงๆกว่าเดิม ส่วนน้องวีจีลูกสาวคนสวยที่อายุใกล้จะครบสองขวบแล้ว ก็ได้ย้ายเข้าบ้านใหม่พอดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของครอบครัว รวมไปถึงมีแต่คนอยากจะเห็นมุมต่างๆของบ้านหลังใหม่แล้ว เพราะต่างบอกว่าแค่เห็นมุมเดียวก็รู้ว่าบ้านหลังนี้จะต้องสวยแน่ๆ น่าอยู่แน่นอนเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหลุดเล็ดลอดออกมาว่าหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์นั้นได้ซื้อบ้านหลังหรูราคา สิบ ล้านบาทเพื่อสร้างครอบครัวเล็กๆ และเตรียมพร้อมกับสมาชิกใหม่ในอนาคตก่อนแต่งงานนั่นเอง โดยศรรามเทพพิทักษ์หรือว่าหนุ่ม เป็นนักแสดงและนักร้องชาวไทยเขาเป็นบุตรของคุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์ซึ่งเป็นนักแสดงอาวุโส ซึ่งชื่อศรรามตั้งตามชื่อตัวเองในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนุชเขามีผลงานละครเรื่องแรกได้แก่สี่แยกนี้ อายุน้อยและอรุณสวัสดิ์ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขาได้แสดงในบทบาทเหินฟ้าและในละครเรื่องพยอง และออกอัลบั้มลูกไม้ของนายหนุ่ม ในสังกัด อาร์ เอส ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขาได้เข้ารับราชการทหาร สอง ปี ในสังกัดกองทัพทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด และได้รับรางวัลผู้นำแสดงชายยอดเยี่ยม จากชมรมวิจารณ์บันเทิงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แม้บ้านสวยขนาดนี้คุณพ่อก็ใจดี อย่างไรก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กับน้องวีจีด้วยนะคะ